สวัสดีครับผมชื่อภัทรพงศ์ สุวรรณมงคลนะครับ เป็นทีมงานคุณภาพของสโมสรนักศึกษานะครับ วันนี้ผมมีเจ้าเครื่องสโมวันมานำเสนอครับ เครื่องนี้หลักๆการใช้งานก็คือช่วยเตือนเวลาน้ำล้นในภาชนะนะครับ เวลาเรากรองน้ำหรือเปิดน้ำใส่ถังกะละมังหรือตู้ปลานะครับ ก่อนที่น้ำมันจะล้นจะมีเสียงเตือนออกมาครับ ป้องกันไม่ให้น้ำล้นสโมนะครับ ซึ่งปัญหานี้ก็เจอกันมาหลายปีแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมา นำเสนอเจ้าสโมวันนี่นะครับ เดี๋ยวไปดูการทำงานนะครับ การทำงานก็คือเปิดเครื่องก่อนนะครับ ตรงนี้คือสวิตช์ปิดเปิดนะครับ จะมีไฟโชว์นะครับ เราก็ไปวางที่ภาชนะที่เราต้องการ จะใช้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เปิดน้ำ สมมุตินี่เป็นการเปิดน้ำใส่นะครับ พอน้ำเต็มก็จะมีเสียงเตือนนะครับ เมื่อได้ยินเสียงนี้เราก็ไปปิดน้ำกันเลยนะครับ พร้อมกับปิดเครื่อง ส่วนประกอบนะครับของเครื่องนี้ก็จะมีส่วนลำโพงครับ ไว้ ปล่อยเสียง ส่วนที่2ครับสวิตช์ปิดเปิด ส่วนที่3ก็คือส่วนชาร์จแบตซึ่งข้อดีของเครื่องนี้ครับ ใช้แรงดันไฟฟ้าต่ำครับ ไม่เป็นอันตรายต่อผู้กรองน้ำ ผู้ใช้เครื่องนี้นะครับ การชาร์จไฟก็ง่ายๆครับผม จะมีหัว USB นะครับ ไว้ชาร์จกับคอมพิวเตอร์ หรือจะชาร์จกับอะแดปเตอร์ที่เป็นหัว USB ก็ได้นะครับ เครื่องนี้นะครับใช้งบประมาณในการสร้างอยู่ 350 บาทนะครับ สามารถได้รูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็พร้อมใช้งาน ขอบคุณที่ ติดตามชมครับ ขอบคุณครับ
Now.